ตัวที่มามีรักสองตัวก็ตุยไปแล้วอุ้ยอย่าจับลูกตรงนี้มันขี้ฝุ่นเยอะลูก เดี๋ยวไปล้างมือพี่ฟ้าน้องมาจับขอบวงกบประตูระวังเขาเอามือเข้าปากนะ อัญญามานี่ลูก
เจ๊พี่อยากไปดู
ไม่จับนะคะลูก นี่ตัวนี้เป็นแม่แมว ตัวนี้ก็มีประวัติความเป็นมาก็คือว่านางไปหลบ
อย่าเสียงดังโอเคนะ
<laughs> อย่าเสียงดังโอเคไหมหนูคุยกับประตูเหรอลูก ฮะหนูคุยกับใคร
แมวมาแล้ว แมว แมวแม่แมวแม่แมว ค่อยๆเอาดูที่แมวถือไว้
อ่ะมันมีพาไปดูพี่ชายดีกว่า อัญญาไอใครน่ะไอว่า
แมวเท่าไหร่
แมวที่บ้านนะก็คือไม่เคยซื้อหรอกไอ้ว่าทุกบ้านก็เป็นอย่างนี้แหละมันมาเนาะน่าสงสาร เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้แล้วก็ ตอนแรกเลี้ยงปล่อยๆพอปล่อยปุ๊บไปไปมาอ้าวมีลูกคราวนี้ก็เลยต้อง ทำบ้าน มีลูกไม่ไหวค่ะ อ้าวไม่เล่นกันแล้วเหรอลูกเข้าบ้านแล้วเหรอ
ใช่เราเหนื่อย
เราอะไรนะ <laughs> เราเหนื่อย
ถอดยังไง
อ้าวถอดทุกทีที่หนูถอดยังไงลูก หนูก้มตัวลงมาสิอ่ะเอามือช่วยหน่อย ไปกินข้าวต่อไป
อยากจะอยู่เมืองนอก
เอาไปวางดีๆเก่งมากลูก
แต่คิดว่าปีนี้อากาศอาจจะหนาว
น่าจะหนาวเนาะ บ้านหนูหนาวแล้วนะชัยนา
โอ้ใช้หน้าเขาหนาอยู่แล้ว
ไม่ไอหมูอ้วนเนี่ยในที่โคราชรู้สึกจะเหลืออยู่
บ้านมีก็รกมาก
12หรือไงเนี่ยมั้งหมด คือทางอีสานก็หนาว
นี่วันนี้ไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะบีมกินเลยไหมเราหิวแล้ว
อีสานก็หนาวกว่าชัยนาท
อ่ะดูสิว่าเรากินอะไรกัน
อันนี้ทางเหนือเนี่ย
อ่ะจะมีอะไรมาบ้านมามี
อันนี้ยังไม่ทันกินเลยนะทำไมเป็นอย่างนี้
LT
แกว่ง
เออทำไมมันอย่างเงี้ย
ยังไม่ทันกินเลย
ล้างมือก่อนดีกว่า โอเค
นี่คือมาม่าไตพัง มาม่าไตแตกของบ้านเรา
ทุกคนนี่พรุ่งนี้
เดี๋ยววันนี้
กิจกรรมบนเวทีนี่ เราไปวันพรุ่งนี้นะครับเวลาเที่ยงครึ่ง บีมออย Channel ไปแต่นี้ลืมต้องมีลูกสาวอีก 2 คีน
ไม่ม จริงๆอ่ะลูกสาวไปคือพาเขาไปเดินเล่น
อ๋อ โอเค
แต่ว่าคนทำงานเนี่ยมี4 คน
เจอกันได้ที่พารากอนนะ ไปในนามนี้มัน
อ่ะงี้มามีลงไลฟ์แล้วนะ
ลงแล้วลงแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะทุกคน
อ๋ออย่าลืมไปดูบีมออย
น้องพี
Channel นะตอนใหม่
พูดสิอย่าลืมไปดูวีมา Channel ตอนใหม่นะครับ
เดี๋ยวอยู่ดีๆออยจะได้ตอนไหนนะคะ
อาม่าเดี๋ยววันนี้หนูต้องอาบน้ำอย่างนี้
อ่ะโอเคทุกคนครับไปก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ